สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุภูสุขคนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันกับครัวชายน้อย Channel คือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ชายน้อยมาแล้วครับ กลับมาแล้วครับห่างห่างหายกันไปโดนพี่น้อง แม่ชายน้อยบ่สำบายเข้าโรงพยาบาลชายน้อยอยู่ระยองเอ้ยบ่ได้อยู่ระยองนะครับอยู่หนองคายมื้อนี้พิเศษจักหน่อยพี่น้อง มากับน้องสาวครับผมน้องจอยครับผม <laughs> ออกกล้องเด้อแรกบ่ต้องเขินเด้อมื้อนี้มีตำซั่วกุ้งสะดุ้งพี่น้อง กับไข่ไข่ตั๋วพี่น้อง ไข่ตั๋วไข่ไก่ เรื่องๆเลยพี่น้องมึงครับนี่ครับ พี่น้องเอ้ยนี่ อ่ะกินใส่กันเลยพี่น้องมาเอาหลายอย่าห่างนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก่อนอื่นที่จะลงมือกินให้เก่าละ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดการติดตามในคลิปต่อๆไปที่ชายน้อยจะเห็นลงนะครับเนาะเป็นกำลังแรงใจกับครัวชายน้อย Channel เด้อค่ะเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ต่างประเทศหรือในประเทศก็ดีพี่น้องชายน้อยมาแล้วครับผมอยู่หนองคาย <laughs> ได้ไประยองอยู่เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแม่อยู่ครับมาเอาหลายอย่าห่างกินกินกินอ่ะแนะนำผักก่อนเนาะน้องจอยนั่นอันนี้ผักอิหยังก่อนเฮ้อ คะน้าอิหยังก่อน
คะน้าดอก
คะน้าคะน้าฮ่องเต้บ่ ฮ่องกงหรืออิหยังสักอย่างนี่ล่ะพี่น้องชายน้อยก็บ่รู้ชื่อปานใดแล้วก็ผักกาดกรอบคือเก่าพี่น้องสลัดแก้ว แต่สิมีอิหยังนี่ผักอันนี้ กะหล่ำหอมพี่น้องกะหล่ำหอมกะหล่ำหาวขาวหอมนะพี่น้องนะอ่ะน้องจอยอย่ามา สวยเลยพี่น้องใส่หยังฮะเฮาใส่มือบ่ เอาที่ถนัดเลยเอาที่ถนัด เอา เอาใครฉันมักแบบนี้แค่หน่อยกินแบบนี้พี่น้อง อืม รสทำยังไงเลย มามา อืมแซ่บบ่ บ่เผ็ดปานใดเนาะ <laughs> น้องสาวพี่น้องน้องสาว อืม อืม อันน่ะ ลองกินมั้งดู แซ่บเนาะ
เข้ากันเลย
อืมแซ่บคัก อืม โอ้ หลังจากสงกรานต์มาแค่หน่อยบ่ได้เฮ็ดคลิปเลยพี่น้องเอ้ย เอา โคตรเอาแล้ว ทำยังไง เพิ่นมักผักที่สุด <laughs> มื้อนี้มื้อพิเศษพี่น้อง ได้ได้เฮ็ดคลิป <laughs> ลำนี่ก็แซ่บอยู่เด้น้องจอย มันกรอบมันหวาน มาเด้อพี่น้องเด้อ อืมอืม กุ้งตัวใหญ่ น้องสาวใช่หน่อยแท้ๆเด้อครับพี่น้องเด้อ น้ำปลาแดกนัวๆ ได้ปะ อืม เอาสั่งไว้สั่งนะ เปิดปะอืม อืม สั่งเลย แต่กลับระยองง่ายดอกพี่น้อง <laughs> หลังจากสงกรานต์ม่วนกันทุกคนนะพี่น้องเนาะ อืม อืม ขนาดใช่ปะ แซ่บเลยนะ
แซ่บ
<laughs> ขนาดแซ่บเลย
เข้ากัน
ใช่แล้วต้องพอดี อืม ทำยังไงอืม อาจจะมีเสียงรบกวนจังหน่อยพี่น้องเพราะว่าข้างบ้านเขาเจ้า ญาติญาติกันกันเนี่ย <laughs> บรรยากาศอยู่บ้าน อืม เหลืองๆฉ่ำๆ ซดน้ำปลาแดกแล้วน้องจอย น้ำปลาแดกนัวๆ <laughs> น้องสาวน้องสาว น้องว่าตำซั่วคือแง่หั่น <laughs> จัดให้น้องสาวเลย เอาไป กุ้งเนื้อตัวใหญ่ <laughs> เจ้าเขาลอกกันข้างหลังบ้าน <laughs> เรื่องธรรมดาพี่น้องเนาะ อากาศดีดี เจ้าสนมากันจอย น้ำกินมาเป็นสองลูก <laughs> มากินตำผักปุ้น ตำซั่ว
ขายแล้วเหรอบ่
ขายอยู่ <laughs> เอิ่มพี่สาวกินน้ำซั่วแล้วบ่กล้าออกกล้อง <laughs> มันอยู่ห้องโต๊ะอะ
กินน้ำได้บ่
อยู่ในหม้อแล้ว <laughs> พี่สาวใช่หน่อย <laughs> เราอายกล้อง <laughs> น้องบ่อายเลย
มันไม่ถูก
ได้ปะ ถ้ามันมื้อหน้าหาอาหารบ้านๆมาสู่เบิ่งเจ้าทะเลาะกัน <laughs> น้องแซ่บแห้งได้ปะ
เบิดแล้วว่ะน่ะ
มากินตำซั่วแม่ <laughs> แม่ให้หน่อยลุกได้แล้ว
ตัวละเบิดละบ่
น้องว่าเผ็ด
เอาได้ที่
ป่าอยู่
เด้งนี่ให้บักยืดมันขาให้แหละ ออกคักเด้ ออกว่าถึงจบเอาตามมา
<laughs> อ๋อกล้องน้ำกันพี่นะ <laughs>
ตรงนี้เออ
เดี๋ยวให้เบิ่งจากมือพี่น้องเราอายแห้ง
หัวมัน เออมันดงแดงหัวมัน
น้องมักกินแบบนี้มั้งไข่ไข่อืม <laughs>
อือฮึใคร
แม่ลูกได้แล้ว
ที่ได้
อ่ะลงส่วน <laughs> สอนน้องแต่ <laughs> ต้องวางไก่พอแล้ว <laughs> กุ้งเผ็ดบ่น้องกุ้ง
มันเริ่มออกฤทธิ์แล้ว มักพริกอะ
พริกพริกปลาพริกบ้านเฮาเผ็ดเผ็ดพี่น้องเอ้ยเผ็ดคักเป็นเนี่ย <laughs> น้องกับหูผ้าหูผ้า <laughs> เป็นไง <laughs> ยานได้บ่เผ็ดซั่วใส่กันจอก อืม อืมครับ เอา <laughs> บ้านฉันหน่อยเป็นปลาแล้วพี่น้อง <laughs>
ที่เฮ็ดก็เกิด
อืม
แต่มันกินบ่ได้เลย
ถือถือเอา
ในครัวพี่รัต ในครัว <laughs> เดี๋ยวมื้อไหนให้กับแม่ แล้วตอนนี้แม่มันได้แข็งแรง ไม่ใช่ไหม น้ำเมื่อเผ็ดป่ะ
มันเผ็ด
เอาแล้ว น้องแค่น้อยเผ็ดแล้ว อย่าหายเด้อ ไอ เอฟ ซี เพิ่นดิ <laughs> อืม กุ้ง
อืมตัว
อ่ะ โอ้ สะใจเนาะ
เห็นปลามันจำบ่
น้ำปลา
จำใคร
กันจ่องนะจ้ะ หวานเยอะ จ่องลวก อือฮึ อืม แม่มานั่งเบิ่ง
แล้ว
<laughs>
เพื่อให้ลูกนั่น
อืม ธรรมชาติเนาะ กินบ่
ใช่ไหม
อืม มันติดบาดแผลบ่ไหว
มันเป็นบาดแผลบ่ไหวแล้ว
กินน้ำ
เอาหลังจากที่ห่างหายกันไปโดนพี่น้องมื้อนี้ชายน้อยก็สิขอตัวลาไปก่อนนะครับเด้อมีเวลามาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม
ขายแพงโพด
มักอะไรเฮ็ดใจแชร์ให้เก่าพี่น้องสวัสดีครับผม
ปลาขายแพง
ขายบ่เหลือหรอก
<laughs>